การร้องไห้เป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะคะ หลายคนงงมากเลยที่เวลาครูถามเนี่ย คนที่จองเวลามาปรึกษาครูนะคะ แล้วครูจะถามเขาว่าตั้งแต่เกิด เกิดเหตุการณ์เนี้ย ส่วนใหญ่จะเป็นพวกแบบ เอ่อ ถูกสามีนอกใจนะคะ เสียใจมากๆเลยนะคะ ครูก็เลยบางคนบอกโอ้โฮ ผ่านเหตุการณ์มันแบบเจออย่างเงี้ยมาเป็นสิบปี บางคนเป็นมานานแล้ว ครูก็ถามว่าตั้งแต่เกิดเหตุการณ์มาเนี่ย มีการร้องไห้บ้างไหมนะคะ บางคนบอกว่าหนูเข้มแข็ง หนูไม่ร้องไห้นะ ครูไม่ต้องห่วงหนูหรอก อ่า ครู ครูเลยบอกงั้นเดี๋ยวฉันส่งแบบ แบบทดสอบนะคะ แบบประเมินอ่ะ เป็นแบบประเมินสุขภาพจิตนะคะ ของ เอ่อ กรมสุขภาพจิตที่ เอ่อ เรียกว่าแบบประเมินโรคซึมเศร้า แต่หนูไม่ได้ร้องไห้เลยครู หนูไม่เคยร้องไห้ หนู หนูไหวค่ะ หนูไหว เอ่อ ครูเนี่ยนะ ฟังจากน้ำเสียง ด้วยความที่ครูทำงานตรงนี้มานะคะ เป็นสิบสิบปีเนี่ยนะคะ ฟังจากน้ำเสียงครูรู้ว่าคุณ เอ่อ มันมีออร่าอยู่ในน้ำเสียง มันมีสีอยู่ในน้ำเสียง เชื่อไหมนะคะ น้ำเสียงบางน้ำเสียงเนี่ยนะคะ เอ่อ มี มีระดับพลังงานอะ เออ ฟังแล้วรู้อะนะคะ อย่าง อย่างของครูเนี่ย หลายคนฟังครูแล้วบอก เอ้ย เสียงครูแบบเสียงแบบคนที่มีพลัง อ่า เอ่อ คือครูเองก็จะฟังออกเหมือนกันว่าใครที่ เอ่อ บางคนจะมีเสียงที่ angry โกรธนะคะ โกรธกับ หมายถึงไม่ได้โกรธครูนะ หมายถึงโกรธกับชีวิตของเขาอะ เขารู้สึกว่าเขาโกรธกับชีวิตของเขาจริงๆค่ะ น้ำเสียงตรงนั้นจะออกมาแล้วเขาก็ เขาก็บอกว่าเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะ ครูขอส่งแบบทดสอบโรคซึมเศร้า เขาบอกว่าแต่หนูไม่ร้องไห้ค่ะครู หนูเข้มแข็ง หนูผ่านอะไรมาเยอะ หนูเจอมาเยอะแล้วเรื่องแค่ เชื่อไหมพอส่งแบบทดสอบให้นะ เป็นโรคซึมเศร้าระดับรุนแรงค่ะ อืม เขาก็บอกเอ๊ะ เป็นอะไรครู ทำไมมันออกมาเป็นแบบนี้ หนูก็ว่าหนูไม่ได้เศร้านะ จริงๆแล้วจะบอกให้ค่ะว่าโรคซึมเศร้าเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเราจะต้องร้องไห้เสมอไป บางคนไม่ได้ออกอาการร้องไห้ แต่บางคนออกในอาการลักษณะเหมือนกับก้าวร้าว เอ่อ พฤติกรรมอาจจะแบบโกรธเกลียด เกลียดทุกอย่าง เอ่อ เรียกว่าอารมณ์เนี่ยมันจะตึงหงุดหงิดอย่างเงี้ย พวกนี้ออกไปทางหงุดหงิดออกไปทางเบื่อก็มีนะคะ ไม่ได้ทุกคนจะร้องไห้ค่ะ ทีนี้เนี่ย ครูก็เลยถามคำถามต่อไปว่าถามจริงๆตั้งแต่เกิดเรื่องมาเนี่ยนะคะ ร้องไห้บ้างไหม คนอย่างหนูนะคะ ไม่มีทางเสียน้ำตาให้อะไรง่ายๆหรอกค่ะ หนูอ๋อ ครูไม่ต้องห่วงหนูหรอกค่ะ ครูห่วงมากที่สุดเลย เอาจริงๆนะ คนที่ครูห่วงที่สุดนะคะ บอกไว้นะตรงนี้เลยนะคะ ลูกหญิงทั้งหลาย คนที่คุณแม่เป็นห่วงที่สุดเนี่ยนะคะ คือคนที่ไม่เคยร้องไห้ค่ะ คือคนที่คิดว่าการร้องไห้ เป็นเรื่องของคนอ่อนแอ คนที่ไม่เคยร้องไห้เนี่ย เวลาเป็นซึมเศร้านี่เป็นหนักมากค่ะ ลงดิ่งลงไปเลยค่ะ เก็บกดมากเกินไป ไม่ยอมร้องไห้ เพราะคิดว่าการร้องไห้เป็นสัญลักษณ์ของความล้มเหลว เป็นสัญลักษณ์ของความอ่อนแอ ไม่ใช่ ร่างกายเราเนี่ยออกแบบมาทุกอย่างเนี่ยมีเหตุมีผลและ Amazing มาก ธรรมชาติของเรา Amazing มาก เรามีต่อมน้ำตาอยู่สองชนิดค่ะ ชนิดที่หนึ่งคือต่อมน้ำตาที่ผลิตน้ำหล่อเลี้ยงลูกตาให้ตาเราฉ่ำๆ ให้ตาเราไม่แห้งนะคะ กับอีกตัวหนึ่งคือต่อมน้ำตาชนิดที่ผลิตน้ำตาสำหรับการร้องไห้ ถ้าการร้องไห้เป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นและเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็น ร่างกายเราคงไม่มีต่อมตัวนี้ เราคงไม่มีต่อมน้ำตาตัวนี้ออกมา นั่นหมายความว่าการร้องไห้เป็นสิ่งจำเป็นค่ะ แต่ปัญหาคืออย่างนี้ จะร้องกับใครอะ เออ ร้องคนเดียวหรือว่าร้อง บางคนบอกว่าเนี่ยหนูเจอมาทุกอย่าง หนูไม่ร้องไห้ให้ใคร กับใคร แล้วหนูก็ไม่เคยเล่าให้ใครฟัง ปัญหาของหนู หนูเก็บเป็นจัดการ หนูเก็บไปหมดนั่นน่ะ เธอถึงได้เป็นหนักขนาดนี้ มันแสดงออกด้วยการที่ว่าคุณนอนไม่หลับ คุณ เอ่อ มีปัญหาเรื่องการนอน มีปัญหาเรื่องสุขภาพจิต คุณมีปัญหาเรื่องน้ำหนักขึ้นทั้งที่ไม่ค่อยได้กินอะไร คอเลสเตอรอล คอร์ติซอล ทุกอย่างมันขึ้น คือพอทำแบบทดสอบปั๊บออกมาเขาเป็นโรคซึมเศร้าค่ะ เขางงกับตัวเองนะ การร้องไห้เนี่ย เราควรจะระบาย ร้อง การร้องไห้เป็นการระบายออกไป มันเหมือนกับอะไรรู้ไหม เหมือนภูเขา ภูเขาไฟอะ มัน มันปะทุออกมาบ้าง ไม่ใช่มันเก็บแล้วแบบภูเขาไฟลูกไหนที่ไม่เคยปะทุเลยเนี่ยน่ากลัวนะ เขื่อนที่ไม่เคยพร่องน้ำเลยนะ น้ำเข้า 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 แล้วเต็มเนี่ย เมื่อไหร่มันแตกนี่คือหายนะเลยนะ อืม คนที่ไม่เคยร้องไห้น่ากลัวมาก หรือคนที่ไม่เคยเล่าให้ใครฟังเนี่ย บางคนรู้สึกว่า เล่าทำไม เขาจะเอาไปนินทา ใช่ คือมันอยู่ที่ว่าคุณเล่าให้ใครฟัง ถ้าคุณเล่าให้คนข้างบ้าน คนที่ทำงาน คนที่อยู่ในสังคมของคุณฟังเนี่ย โอกาสที่เขาจะเอาไปพูดต่อจนแบบ จนรู้กันไปหมดเนี่ย มันอาจจะเป็นสิ่งที่เราก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นถูกไหม เพราะฉะนั้นจึงการเล่าเนี่ยต้องเล่าให้คนที่เป็นมืออาชีพนะคะ ด้านจิตบำบัด จิตแพทย์ หรืออย่างครูแบบคนที่คุณไม่ ที่ไม่ได้อยู่ในสังคมของคุณน่ะ อย่างครูเนี่ย คุยกับคุณน่ะ เป็นชั่วโมงแล้วนะ แต่เมื่อคุณวางหูไป บางทีครูจำเรื่องของคุณไม่ได้ละ เพราะวันหนึ่งครูฟังหลายเรื่อง หลายเคสนะคะ นี่คือเหตุผลที่เวลาใครจะมาคุยกับครู อ่า อีกครั้งหนึ่งอะนะคะ ครูจะได้มีบันทึกประวัติไว้ อืม ก่อนหน้านี้มันมีโทรศัพท์ครูมีปัญหา ไม่รู้ว่าไลน์เป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วมันเหมือนกับว่ามันใช้ไม่ได้ แล้วก็ต้องมันข้อมูลเก่าหายหมดเลย พอคนนั้นโทรเข้ามาหาครูอีกครั้งหนึ่ง ครูบอกว่า ขอโทษนะคะ ช่วยส่งข้อมูลเก่ามาด้วยค่ะ แคปหน้าจอไอ้ที่เราคุยกันไว้ครั้งล่าสุดด้วยค่ะ เออ นะคะ มันปลอดภัยตรงที่ว่าครูไม่ได้อยู่ในสังคมของคุณ คุณไม่รู้จักเพื่อนคุณ คุณไม่รู้จักพ่อแม่พี่น้องคุณ คุณไม่รู้จักใครเลย นอกจากคุณแล้วก็ เอ่อ สิ่งที่คุณเล่ามา เพราะฉะนั้นบางคนบอกว่า ขอบคุณมากเลยค่ะครู คุยกับคุณแล้ว คุยกับครูแล้วรู้สึกดีขึ้นมากเลยนะ ครูเก่ง ครูเก่ง ครูไม่ได้เก่ง คุณน่ะระบายออกมา การระบายออกมาตัวมันจะเบา นะ สิ่งที่ครูทำก็คือ ก็คือฟังนะคะ ฟัง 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 เสร็จแล้วก็อาจจะแบบมีช่วยคุณในเรื่องของการ อ่า สะกดจิต ช่วยสะกดจิต แล้วก็ให้มีดนตรีบำบัด อืม ให้เพลงไปฟัง ให้ไปปรับคลื่นสมองให้ลงไปสู่คลื่นอัลฟา ช่วยให้การ เรื่องการนอนหลับนะคะ เอ่อ ช่วยในบางส่วนจริงๆแล้วหลักๆคือการฟัง คุณต้องมีคนที่คุณสามารถที่จะระบายมันออกไปได้ และไม่ต้องอายครูค่ะ ร้องไห้ค่ะ ร้องไห้ออกมา หลายคนน่ะไม่เคยร้องไห้เลยนะ การร้องไห้เนี่ยนะคะ มันจะทำให้ ระดับฮอร์โมน คือเรารู้สึกสบายใจอะ มันเหมือนกับเขื่อนที่ได้พร่องน้ำออกไป แรงกดดันที่มันบีบเอาไว้นะมันจะถูกค่อยๆคลายออก แรงกระแทกอะ มันจะลดลง และเราอะ ไม่ใช่ร้องแบบร้องไปเรื่อยๆ ร้องทุกครั้งนะ คือร้อง ร้องก่อน ร้องเพื่อให้เหมือนเราล้างไปก่อน ให้เอาน้ำตาล้างออกไปก่อน แล้วหลังจากนั้นเราค่อยมาคิดวิธีไปต่อนะคะ อย่างเงี้ยก่อนสะกดจิตเนี่ย กูก็จะให้เล่า เล่า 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 อ่ะ กูจะถามมีอะไรไหม ถ้าจะร้องไห้ ร้องไห้นะ ร้องได้เลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราค่อยมาทำสะกดจิต อ่ะ มาเปิด เปิดคลื่นสมอง หรือบางเคสคุยไปคุยมาไปไม่ได้แน่ๆ เจ็บปวดมาก ทุกข์ใจมาก ทรมานมาก คือต้องหย่าละ เขาทำเขาหยามมาก แล้วก็ อ่ะ ถ้าต้องหย่า ครูก็มีทนายให้ด้วย แนะนำทนายที่ดีให้ที่แบบว่า เอ่อ ทนายที่ดีหมาย ใน ในที่นี้ของครูคือว่า คือทนายเนี่ยแต่ละคนน่ะไม่เหมือนกัน บางคนจะแบบฟ้องแล้วแบบเอามัน ฟ้องสะใจ ฟ้องไปเลย ห้าล้าน สิบล้าน ยี่สิบล้าน ยิ่งฟ้องเยอะ หนึ่ง เขามีตังค์จ่ายหรือเปล่า ถ้าเขาไม่มีจ่ายบางทีค่าธรรมเนียมในการฟ้อง ค่าธรรมเนียมศาลขึ้นอยู่กับจำนวนเงินที่เรียกด้วยนะ กลายเป็นว่าเสียค่าธรรมเนียมแพงขึ้น แล้วเขาก็ ไม่ ไม่มี ไม่หนี ไม่จ่าย ไม่มีตังค์จ่ายก็มี เอ่อ เราจะมานั่งจับเขาติดคุกก็กระไรอยู่ใช่ไหม อืม มันก็ต้องแบบว่ามีการไกล่เกลี่ย มีการ คือทางออกของปัญหามันมี ทุกปัญหามันมีทางออก แต่ว่าทางออกนั้นเราจะชอบหรือไม่ชอบ เราต้องมานั่งคุยกันนะ แล้วก็บางคนเนี่ยมาด้วยความโกรธเนี่ยนะ ไม่ได้ร้องไห้ ไม่ได้ระบายเลยเลยนะ เพราะฉะนั้นการตัดสินใจของเราจะผิดเพี้ยนไป อย่าตัดสินใจอะไรตอนโกรธนะ เราต้องจัดการกับอารมณ์ก่อน ให้ calm down ลงมาก่อน ให้รู้สึกว่าโอเค อยากร้องไห้ร้องให้จบ อยากระบายระบายให้จบ ใจชื้น คลื่นสมอง อยู่แอลฟา อยู่ในคลื่นสงบ สติดึงกลับมาก่อน พอสติดึงกลับมาเราจะรู้ความต้องการของตัวเองว่าตกลงเนี่ยเราอยากหย่าหรือไม่อยากหย่า บางคนบอกอยากหย่าค่ะอยากหย่าพอครูถามสเกลเอาจริงๆถามจริงๆนะเอ่อถ้าสเกลถ้าไม่นับเรื่องที่คุณโกรธเนี่ยศูนย์ถึงสิบคุณรักเขาที่เบอร์ไหน ไม่เอาโกรธเหรอคะครูใช่ไม่เอาโกรธ คุณรักเขาที่เบอร์ไหน ก็ เบอร์แปดค่ะครูเบอร์แปดไม่ต้องพูดเรื่องหย่าค่ะเบอร์แปดไม่ต้องพูดเรื่องหย่า คุณยังหย่าไม่ได้แน่นอนคุณจะเจ็บเอง อะแล้วทำไงครูหนูทรมานหนูเจ็บปวดถ้าถ้างั้นคุณต้องสะกดจิตค่ะ ให้คุณรักเขา ต่ำกว่าเบอร์ห้า ให้เหลือเบอร์สามเบอร์สอง จนคุณรู้สึกว่า อืม คุณพร้อมที่จะก้าวออกไปแน่ๆแล้วคุณค่อยหย่าอ่าค่อยคุยกันว่าแล้วการหย่าไม่ได้ไม่จำเป็นต้องทะเลาะกันด้วยไม่จำเป็นต้องเป็นศัตรูกันแล้วมองหน้ากันไม่ติดจริงๆแล้วการหย่าคืออาจจะเป็นแบบ เอ่อไม่ได้ฟ้องรุนแรงอะไรเพียงแต่ว่าเข้าไปอ่าคุยกับทนายแล้วก็อ่าไปที่ศาลแล้วก็ไปทำคล้ายๆว่าบันทึกข้อตกลง บันทึกข้อตกลงเหมือนคล้ายๆทำสัญญาร่วมกันน่ะแหละเหมือนทำสัญญาต่อหน้าทนายต่อหน้าศาลว่าถ้าเลิกกันแล้วเนี่ยเขาจะรับผิดชอบเอ่อค่าเลี้ยงดูบุตรนะคะเซ็นรับรองบุตรในกรณีที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะเซ็นรับรองบุตรแล้วก็อ่าล่ะมีค่าค่าเอ่อค่าเทอมนะทุนการศึกษาลูกเราคุยกันดีๆ อย่าไปออกคำสั่งว่าเธอต้องจ่ายโน่นจ่ายนี่เพราะบางครั้งมันเป็นการบางคนต้องการเอาชนะนึกออกไหม ไม่ชอบเราไม่เราเราไปสั่งเขาเขาจะรู้สึกเหมือนเหมือนเหมือนเราเป็นการต่อสู้เขาจะรู้สึกว่าเขาจะต่อต้านแล้วเขาจะเอาชนะต่างฝ่ายต่างเอาชนะไม่เราจะไม่ได้เราจะไม่ทะเลาะกันแต่เราจะคุยในลักษณะที่ว่า นึกถึงคุณนึกถึงลูกมีเมตตาคุยกันดีๆว่าโอเคคุณคุณคุณอยากไปอยู่กับชู้คุณรักกันมากคุณก็ออกไปได้ แต่คุณจะต้องมารับผิดชอบในส่วนนี้นะ เออให้ให้คิดให้คิดถึงให้ใช้คำว่าเรามาวางแผนร่วมกันวางแผนอนาคตร่วมกันอย่าบอกว่าเธอต้องรับผิดชอบต้องมาจ่ายตรงนี้ไม่เราเรามาวางแผนร่วมกันว่าแล้วลูกจะโตเติบโตขึ้นยังไงเขาต้องมีทุนการศึกษานะอืมจนถึงปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกก็แล้วแต่เราจะคุยกันแล้วก็เอ่อมีเรื่องของอาจจะทำประกันสุขภาพให้เขาเวลาเขาเจ็บป่วยจะได้มีเงินรักษาจะได้ไม่ต้องแบบไปเข้าโรงเอ่อไปลำบากอะว่าง่ายๆว่าง่ายว่างั้นเออคุณสามารถที่จะ support ตรงนี้ๆๆนะเออแล้วก็เรื่องทรัพย์สินเรื่องบ้านถ้าเกิดจะขายแล้วแบ่งกันอะไรก็ว่ากันไปนะคะถือว่าถือว่าเป็นทรัพย์ที่แบบว่าตอนอยู่ด้วยกันแม้ว่าแม้ว่าคุณจะเป็นอ่าแม่บ้านนะคะไม่ได้ทำงานแต่ก็นั่นแหละถือว่างานบ้านเป็นงานที่แบบเป็นเป็นหน้าที่เป็นการแบ่งงานกันเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วทรัพย์สินบ้านจริงๆแล้วมีสิทธิ์คนละครึ่งอย่างเงี้ยก็คุยกัน ถ้าจำเป็นต้องแยกก็คือแยกด้วยดี ยังคงแบบ เอ่อ มองหน้ากันติดไม่ได้เป็นศัตรูกันแบบเนี้ยค่ะ คือเรา เรา เราจะแก้ปัญหาใดๆก็ตาม เราต้องดูว่า หรือเราไม่อยากหย่า ดูแล้วเราอยากจะเริ่มต้นใหม่ ถ้าเริ่มต้นใหม่ก็ต้องมานั่งคุยกันว่าโอเค ผู้ชายต้องอยากเริ่มต้นใหม่ทั้งคู่ด้วย เพราะนั้นถ้าต่างคนต่างอยากเริ่มต้นใหม่ก็ต้องมานั่งคุยกันว่าส่วนไหนที่ต้องปรับ ส่วนไหนที่ เอ่อ โดยที่เราจะไกล่เกลี่ย ครูก็จะไกล่เกลี่ยว่าโอเคคุณต้องปรับตรงนี้ตรงนี้ คุณตกลงกันว่าสามารถที่จะปรับตรงนี้ตรงนี้ได้นะคะ เอ่อ ถ้าจะเริ่มต้นใหม่ คุณฝ่ายผู้ชายจะต้องยุติการติดต่อกับมือที่สามอย่างเด็ดขาด อ่า ส่วนผู้หญิงก็ อ่า มีอะไรที่ต้องแก้ไขก็คุยกัน แล้วก็เริ่มต้นใหม่ก็ได้ ก็ไม่ต้องหย่า อืม ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยกระบวนการเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ จิตใจเราคลื่นสมองเราต้องอยู่ในแดนสงบ ไม่ใช่มาถึง ครูคะ หนูโมโหมันนะ หนูจะหย่ามัน หนูจะฟ้องมันให้หมดตัว แบบนี้ครูไม่คุยด้วยนะคะ ถ้ามาด้วยอารมณ์แบบจะฟ้องมันให้หมดตัว หนูจะเอาให้มันนะ จะฟ้องให้มันอี้อายไปหมดเลยนะ อีกทั้งชู้ทั้งอะไรนะ หนูจะ ครูจะบอกเย็น เย็น เย็น เย็นก่อนนะ ปรับคลื่นสมองก่อน เอาชัวร์ๆ เราจะไม่ใช้อารมณ์กับเรื่องพวกนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเข้ามา และถ้าใครที่เก็บกดมาแค้นมาข้างในเนี่ยนะ ไม่เคยร้องไห้ร้องเหอะนะ น้ำตามันอย่างที่บอกร่างกายผลิตออกมาเนี่ยมันสำคัญ บางคนบอกเอ๊ะ ครูเหมือนโรคจิตเลยเนาะ ชอบให้คนร้องไห้ จริงๆครูอยาก ครูอยากให้เราร้องไห้กับ กับสิ่งที่เกิดขึ้น ถ้า ถ้า แต่ไม่ใช่แบบร้องไห้อะไรเอะอะก็ร้องไห้ดราม่าเหมือนนางเอกละคร ไม่ใช่อย่างนั้น แต่หมายความว่าถ้าเรื่องนั้นมันใหญ่พอมันทุกข์มาก มันทุกข์มากแล้วเราไม่ร้องไห้เนี่ย จริงๆมันเหมือน เหมือนคนท้องผูกเลยนะ คนท้องผูกไม่ขับถ่ายเนี่ย ในลำไส้มันจะสะสมแก๊ส สะสมแก๊ส สะสมของเน่าเสีย แล้วมันเสี่ยงเป็นมะเร็งลำไส้ด้วยนะคะ สังเกตคนที่ท้องผูกหลายๆวันทั้งสิวขึ้นทั้งฝีทั้งอะไร โอ้โห ผิวพรรณหมองหม่นคล้ำไปหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการร้องไห้เนี่ยก็เหมือนการระบายออกคล้ายๆการขับถ่ายนั่นเอง มันทำให้สมองโล่งแล้วก็สามารถ move on แล้วก็ตั้งสติได้เร็วขึ้นนะคะ เอาเป็นว่าถ้าใครที่อยากจะแอดไลน์มาจองเวลาปรึกษาครูแล้วก็ทำบำบัดเนี่ยทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยนะคะ มาได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ ห้า หก หนึ่ง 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 ค่ะ